สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมครับ แขกรับเชิญคนพิเศษของเรามาจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งครั้งหนึ่งเรื่องราวของทั้งเขาและเธอได้ถูกนำมาพูดคุยในรายการแล้ว และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราจะมาต่อยอดความสำเร็จ เราจะมาดูกันว่าชีวิตในวันนี้ของผู้บริหารระดับ Paradise ในธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีน แขกรับเชิญคนพิเศษของเราเป็นยังไงกันบ้าง เรามาพบกันเลยดีกว่านะครับ กับคุณจำรัสและคุณสายันจันงามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ เข้าสู่รายการของเราทั้งคุณจำรัสและก็คุณสายันนะครับ ผมทบทวนให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาส ทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุผลหลักๆที่ทั้งสองท่านเนี่ยก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนเนี่ยผมถามถึงเหตุผลก่อนละกันนะครับอาถามพี่สายันเหตุผลหลักๆที่ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเพราะอะไรครับ
ช่วงแรกๆใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนค่ะอาจารย์
ครับ
แต่
แล้วชอบ
ช่วง ชอบค่ะ
ครับ
ใช้แล้วชอบก็เลยไปเล่าให้เพื่อนฟัง
ครับ
ว่าดีอย่างนี้อย่างนี้เพื่อนก็สนใจ
ครับตอนแรกไม่ได้สนใจอยากทำธุรกิจเลย
ใช่ค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์อยู่นานแค่ไหนฮะ
ระยะเป็นเกือบปีค่ะอาจารย์
เกือบปีก็ซื้อใช้สมัครซื้อใช้ซื้อใช้อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ไม่คิดจะชวนใครไม่คิดจะทำธุรกิจไม่คิดจะทำอะไรเลย
ใช่ค่ะ
แต่ไปเล่าให้เพื่อนฟัง
แต่เพื่อนสนใจก็
เพื่อนสนใจเราก็เลยคิดว่าเอ้ยแค่แค่เราพูดเฉยๆใช้สินค้าแล้วบอกต่อแค่นี้เพื่อนก็สนใจแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเริ่มชักจะอยากรู้จักกิฟฟารีนให้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่ะผมเรียกอย่างนี้ได้ไหมตอนแรกเรียกว่ามีอารมณ์ผู้บริโภค
ใช่
อ่าและอารมณ์นักธุรกิจมาเกิดขึ้นตอนไหนครับ
ช่วงที่ลูกทีมเข้ามาศึกษานี่แหละ ชวนมาโรงแรมอินทราก็
ครับ
เกิดแบบธรรมชาติเลยค่ะอาจารย์
ครับแล้วมาโรงแรมอินทราปั๊บเนี่ย upline ชวนหรือลูกทีมชวน
ทั้งลูกทีมและทั้ง upline ค่ะ
ชวนเรามา
ใช่
อ่าแปลว่าเรามี downline ที่อยากจะทำแต่ตัวเองตอนนั้นเนี่ยไฟไม่แรงเท่า
ใช่ค่ะ ยังไม่เคย
downline เลยนะ
ใช่
แนะนำเขาปรากฏว่าเขาอยากทำอามาถึงโรงแรมอินทราปั๊บสัมผัสแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่าต่อไปนี้ฉันจะลุกขึ้นมาเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนแล้วคืออะไรครับ
ฟังคุณหมอแล้วชอบอ่ะ
ฟังคุณหมอแล้วชอบ
ค่ะ
ครับก็เลยตัดสินใจลุย
จ้ะ
อ่าเอาแหละผมเรียกอย่างนี้นะท่านผู้ชมเป็นผู้บริโภคมาเกือบปีเพิ่งจะมาเปลี่ยนใจเป็นนักธุรกิจพอจะออกสตาร์ททำธุรกิจจริงๆจังๆบรรยากาศช่วงแรกตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นนักธุรกิจแล้วนะฮะทำงานยังไงบ้างช่วงแรกๆเออพี่จำรัสอยากจะเล่าให้ฟังไหมครับ
ครับช่วงแรกช่วงแรกๆเนี่ย ก็ก็คิดว่าตัวเองว่าคงจะอืมทำยังไงจะรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทำไมจะเข้าใจอ่าอยากเก่งอยากรู้จะพูดอย่างให้ผู้บริโภคเราสนใจสินค้า
อ๋อเราอยากเก่งว่าอยากเก่งอ่า ครับ
ก็เริ่มหาเรียนรู้เรียนรู้สมัครเริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยแล้วก็เข้าใจขึ้น
ครับ
นำเสนอได้มากขึ้น
แล้วเราเริ่มชวนคนจากกลุ่มไหนครับ
ทุกกลุ่มครับคนที่คนที่ใกล้ตัวก่อน
ครับ
ใหม่ๆคนที่ใกล้ตัวรู้จักก่อนแล้วก็ชวนไป
ครับ เหตุผลก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือทั้งสองท่านเนี่ยเหมือนกับว่าขายของ
ค่ะ
อยู่กับแถวโรงงาน
ครับผม
โรงงาน
ใช่ไหมครับ แล้วพอปรากฏว่าโรงงานเนี่ยก็ทยอยเหมือนเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมเขาก็ปิดกิจการลงลูกค้าเราก็น้อยลงไปด้วย
ครับ ครับผมใช่
นะเราก็ต้องมองหาลู่ทางอื่น สิ่งแรกที่คุณจำรัสเล่าบอกว่าเราต้องพยายามเก่งให้เร็ว
ครับ
นะบรรยากาศการทำงานช่วงแรกแน่นอน ผมเรียกว่าเป็นมือใหม่ได้ไหม
ครับ
ใช่
เจอข้อโต้แย้งบ้างไหมในภาคสนามเวลาไปชวนคน
เจอครับ
เออมักเขามักจะพูดว่าอะไรฮะ
มักจะพูดว่าก็ส่วนมากก็พูดว่าของแพงแล้วก็เขาไม่อ่าเขาไม่เข้าใจอ่าใช่แล้วเขาไม่เข้าใจเขาก็คงทำไม่ได้อย่างนี้มาชวนเขา
ของแพงอะไรอีกฮะ เราผ่านช่วงแรกไปได้ยังไง เจอคำปฏิเสธเยอะๆเนี่ยเราผ่านมันไปได้ยังไงฮะ เออ
ผ่านได้ผ่านได้โดยการที่เราไม่ไม่ได้สนไม่ได้ติดใจกับคนคนใดคนหนึ่งเรานำเสนอไปเรื่อยๆเป็นมีเพื่อนมากรู้คนรู้จักมากสินค้าในตลาดอ่าคนโรงงาน
ครับ เหมือนเหมือนกับว่าปฏิเสธวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะมีคนปฏิเสธอีก
ใช่ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับว่านี่คือธรรมชาติแหมไม่ใช่ว่าคุยทุกคนซื้อทุกคนสมัครทุกคน
ครับผมใช่ครับ
ใช่
แต่เราก็ไปเรื่อยนะข้อคิดของสองท่านนี้ก็คือ
ครับ
อย่าเอาคำปฏิเสธของเขามาตัดสินชะตาชีวิตของเรา
ใช่ใช่ครับ
เราก็ต้องเดินหน้าต่อนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เหมือนเราลองผิดลองถูกในภาคสนาม
ครับ
คำคำหนึ่งที่เขาบอกเรื่องทัศนคติเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการทำธุรกิจในช่วงเริ่มต้นไหมครับ เพราะเขาบอกว่าถ้าเริ่มต้นแล้วเรามีทัศนคติที่ดี มันน่าจะไปต่อได้ เออทั้งสองท่านคิดว่ายังไง
ใช่ครับทัศนคติถ้าเราคิดบวกเราคิดอยากได้เราคิดต้องการสิ่งที่เราอยากได้เราก็ต้องพยายามพยายามทำให้ความสำเร็จของเราที่เราต้องการ
ครับ
ใหม่ๆก็ต้องการอย่างโบนัสหกหมื่นอย่างนี้ผมต้องการมากคือสะสมแต้มเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ต้องการมากก็พยายามทำอย่างไรนำเสนอสินค้าให้ได้ทำอย่างไรก็หาวิธีการ
ครับ เหมือนกับเป้าหมายแรก
ครับ
ใช่ค่ะ
เราบอกว่ามันต้องเป็นไปได้สิ และเนี่ยหกหมื่นเนี่ยเรารออยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตื่นมาทุกครั้ง นึกถึงตัวเลข หกหมื่น เลย
ครับผม
นึกถึงโบนัสตรงนี้เลยนะครับ
ใช่
พอเราเริ่มต้นมีทีมงาน เอาล่ะ เราไม่ได้ทำงานกันสองคนเนาะ พอมี downline เกิดขึ้นเนี่ย เรามีวิธีการบริหารทีมยังไงฮะ ให้ downline ขยันเหมือนเรา ให้ downline มีทัศนคติเป็นบวกเหมือนเรา แล้วก็ให้ downline สามารถที่จะพูดเรื่อง Giffarine ให้ได้เหมือนเรา เออ ตรงนี้เรามีเทคนิคไหมฮะ
เราทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างก่อนค่ะ
กะ เออ คุณสายันเล่าให้ฟังหน่อย
เราทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างก่อน
ครับ
พอเขาเห็นเรามีรายได้เขาก็อยากทำเหมือนเราบ้าง
ครับ เหมือนกับเขาเฝ้าดูเราอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราได้ตังค์เขาจะอยากทำ
ค่ะ
ครับ เรื่องที่เราเราดูแลทีมงานเราดูแลยังไงบ้างฮะ จัดประชุม
จัด
train สอนเราทำยังไงบ้างการดูแลทีมงาน
ส่วนใหญ่จัดประชุมกลุ่มย่อยที่บ้านเจอกัน
บ้านเราเองเลย
ค่ะ
ครับเออผมอยากรู้ในที่ประชุมกลุ่มย่อยเราคุยกันเรื่องอะไร สมมุติเขามาบ้านเราเราคุยกันเรื่องอะไรบ้างฮะ
ส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาเขาก็จะเล่าให้ฟัง
ครับ
ก็คุยกันจะแก้ไขยังไงทำอย่างไร
ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ meeting เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ค่ะต้องพบกลุ่มต้องเจอกันทุกอาทิตย์
ครับ ทุกอาทิตย์เลย
ค่ะ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งว่าเราเอาเอาเอาเขาเรียกว่าจัด house meeting ที่บ้านและมีการชวนคนเข้าไปสู่งานสัมมนาอะไรต่างๆบ้างไหมครับ
มีค่ะ
ฮะ
ชวนคนใหม่ไปด้วย ไปบางทีก็สาธิตสินค้าบ้าง
แล้วแล้วก็ไปที่
แล้วก็พูดแผนบ้างให้ให้สอนเขาเขียนแผนบ้าง
ครับ อืมนี่ก็คือเรื่องราวที่เราใช้วิธีการในการในการเทรนคนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อว่าทั้งคู่เนี่ยได้มีโอกาสที่จะบริหารทีมเบื้องต้นแบบนี้แล้วเนี่ยเมื่อทีมงานเติบโตขึ้นเนี่ยเขาจะมีวิธีการเป็นบทสรุปว่าการวิเคราะห์คนหรือวิเคราะห์ว่าคนไหนควรจะต้องดูแลยังไงเนี่ยทั้งคู่มีเคล็ดลับอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงหน้านะครับ
ใช่
ต้องการเงินไหมต้องการรถไหมต้องการบ้านไหม
อืม ครับ
ต้องการอิสรภาพไหมแล้วก็มาชวนเขาคุยว่าในงานในงานของที่ทำทุกวันเนี่ยพอจะมีเงินเหลือเก็บไหมไปซื้อรถได้ไหมซื้อบ้านได้ไหม
ครับ อืม
ท่องเที่ยวได้ไหม
ครับ
แล้วก็หันเหมาที่ Giffarine ที่ Giffarine มีให้สามารถมีเงินได้สามารถมีรถได้สามารถท่องเที่ยวได้
อืม อืม
สามารถมีบ้านได้ตรงนี้ครับให้เข้ามาเรียนรู้
อืม ครับ